สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดประวัติ เปิดประวัติ พระอาจารย์คม จากพระสายกรรมฐานชื่อดัง สู่คำสั่งตรวจสอบทรัพย์สิน เปิดประวัติ พระวชิรญาณโกศล วิ หรือที่หลายคนรู้จักดีกันในนาม พระอาจารย์คม พระหนุ่มสายวิปัสสนากรรมฐาน ชื่อดัง ถูกหมายสั่งตรวจสอบทรัพย์สิน ปมแอบสึกเงียบ จากกรณีข่าวฉาววงการผ้าเหลืองที่หลายคนยังเฝ้าติดตามเป็นจำนวนมาก หลังมีคำสั่งจากเจ้าคณะตำบลปากช่อง เผยแพร่ออกมา โดยในเนื้อหามีการแต่งตั้ง พระราชวริยาลังการ วิ คำปอน สุทธิยาโน เจ้าอาวาสวัด วชิราลงกรณ์วราราม เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุทธเป็นผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินวัด รวมทั้งทรัพย์สิน พระอาจารย์คม พระวัดป่าธรรมคีรี ที่ปัจจุบันสึกเงียบไปแล้ว เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ วันนี้ทีมงานข่าวเดลินิวส์จะพามารู้จัก พระวชิรญาณโกศล วิ หรือพระอาจารย์คมกันมากขึ้นสำหรับพระวชิรญาณโกศล วิ หรือพระอาจารย์คม นับเป็นพระหนุ่ม สายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดัง สนใจและศรัทธาในคำสอนและแนวทางการฝึกภาวนาของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี และอุบาสิกา จันดี โลหิตดี น้องสาวของหลวงตามหาบัว มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษา ในช่วงที่พระอาจารย์คม บวชและศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้เดินทางมาที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อหาที่สงบในการปฏิบัติธรรม และตั้งที่พักสงฆ์ธรรมคีรีขึ้น จากนั้นเริ่มมีลูกศิษย์และผู้ศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อสร้างวัดป่าธรรมคีรี พระอาจารย์คมมีลูกศิษย์เลื่อมใสในแนวทางการสอนวิปัสสนากรรมฐานจำนวนมาก รวมไปถึงผู้ที่มีชื่อเสียง นักธุรกิจ ข้าราชการระดับสูง นักการเมือง และดารานักแสดงด้วย อย่างไรก็ตามมีคำสั่งปลดและตรวจสอบชนิดฟ้าผ่า พระอาจารย์คม ถือเป็นเหตุสะเทือนวงการสงฆ์ที่สร้างความฉงนใจ ทุกฝ่ายที่ได้รับทราบ เนื่องจากพระอาจารย์คมถือเป็นพระป่า ดาวรุ่งของฝ่ายธรรมยุทธ์มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ